เก้ากับหนึ่งห้า
ให้
นะครับ
มักจักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อคิดว่าจักเปอร์เซ็นต์พอในในความคิดของพ่อจะให้ให้ได้จักเปอร์เซ็นต์ครับซับ
หกสิบพู้นแหล้วครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สูงสูงสูงครับหกสิบนี่ถือว่า
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ก็ให้
ให้สูงอยู่สูงอยู่
ให้ ให้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
หนึ่งห้ากับสามเก้า
สามเก้า
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมเราตามให้อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเราตามตัวเลขของพ่อสมศักดิ์นะครับผมพ่อสมศักดิ์นี้เข้ามาหลายงวดนะครับผมตามที่ทราบมานะครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณหวยสี่ทิศนะครับผมจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมเราจะพา เอฟ ซี แฟนช่องเข้าไปรับชมแล้วลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับว่าชอบหรือไม่อย่างไรนะครับย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไปเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนครับเอาเลย ครับสวัสดีครับพ่อพ่อพ่อซื้อพ่อสมศักดิ์เนาะครับผมครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับ
พ่อสมศักดิ์
ครับ
พ่อสมศักดิ์
พ่อสมศักดิ์นี่เป็นเป็นสูตรหวยหวยซื้อสูตรอย่างนะครับพ่อ
สูตรชีทิศนะตอนเป็นชีทิศเด้ชีทิศได้นี่ครับอืม
สูตรหวยสีทิศ หวยสีทิศ
ชีทิศ
สูตรสี่ทิศ
ชีทิศ ครับสูตรชีทิศครับ
สูตรที่ทิศนี่พ่อได้เป็นสูตรมาจากไหนครับเป็นแบบใดครับสูตร
โอ้ผมได้มาโดนแล้วเด้
สูตรที่
แต่ผมบ่ท่านบ่บ่เฮ็ดจักเทื่อเขาก็เริ่มมาเฮ็ด สองรอบสองรอบนี่ล่ะ
เขาเขาเขาทั้งสองรอบเลยบ่พ่อเขาทั้งสองงวด
นี่ รอบรอบนี้บ่ท่านฮู้จักครับรอบนี้รอบก่อนนี่ก็
อืม
บ่อยากเฮ็ด
อืม
เพราะว่าไปมักตั้งแต่เลขเขาเจ้า
อืม
เออเลขนี่ก็เลยว่าบ่เหือน้ำเลขปืนก็เลยว่าเฮ็ดหือเหือของเจ้าของ
ครับ
ครับสูตรนี้
ใช่ตัว
งวดงวดวันที่หนึ่งตุลาพ่อพ่อก็เฮ็ดกับเขาอยู่มั้งครับ
นี่ครับนี่เขาอยู่ครับ
อ๋อกับกับเขาอยู่เนาะ
นี่เด้ ครับอยู่ครับเขาอยู่ครับ
ครับผม ก็ถือว่าเขา
วันนี้ก็
เดี๋ยว
อันนี้งวดวันที่หนึ่ง
เจ็ด
ครับเป็นสูตร หวยสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับเดี๋ยว
ครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น
พ่อกำลังคำนวณอยู่นะครับ
อะไร
คำนวณให้ดูเลยนะครับผมสูตรสี่ทิศ
ทีทิศเจ็ดแปดเก้าศูนย์
งวดนี้มั่นใจอยู่เนาะพ่อเนาะงวดนี้
ผมว่า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สิบห้าเลยสิมา
สิบห้าสิมา
ครับอืม
มักมักที่สุดคือสิบห้าบ่พอไม่ใช่ไหน
ครับกับสามเก้า
กับสามเก้าใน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 ใจพอนี่
ครับ
สามเก้ากับสิบห้านี่มักแห้ง
ครับอืมมักแห้ง
เด็กสวยคือกันเด้อสิบห้ากับสามเก้า
อืม
หนึ่งหนึ่งห้า
แล้วก็
สูตรไปไหนพอเราเราเขียนสูตรไหน
สิบห้ากับสามเก้าสวยที่สุดเป็นเป็นเกินว่าสูตรเลขสี่ทิศ
ครับสี่ทิศครับตัวนี้
สี่ทิศ ตามสถิตินี่ก็เข้ามาตลอดเนาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับพอแล้วลองมางวดนี้เนาะพอเนาะว่าสิเข้าบ่เข้า
ครับครับ
ก็ต้องลองมึงก่อน
ครับ
ไม่มีปากกาเขียนดีๆเนาะติด
ปากกาสิบ่ได้เราลบบ่ได้
เขียน
อืม
ลบบ่ได้ครับลบบ่ได้ลบบ่ได้
ลบอะไรอ๋อ
เป็นสูตร
เดี๋ยวให้เราคำนวณไปก่อน
ครับลบบ่ได้ครับ
คำนวณไปก่อนครับให้ให้คำนวณก่อนเนาะคอยทำ ให้ได้สูตรก่อน
เป็นการเก็บสถิติบ่พอคือเป็นจังได
สามครับ
สูตรคำนวณเลขสี่ทิศ
อืม
พ่อพ่อเอาเอาตัวเลขตัวใดครับมาคำนวณครับ
ตัวเก่าแล้วมาใส่ครับ
เอาตัวเก่ามาคำนวณป่ะครับเอาคำนวณกับเลขสี่ทิศแบบใดครับ
ครับครับ ก็หนึ่งสองสามสี่เลยครับ
อืม
ไปเรื่อยๆ
เลขสี่ทิศนี่เอาตัวใดตั้งเป็นตัวใดตั้งนะครับ
เอาตัวมันออกก็ตั้ง
เอาตัวออก
ครับตัวออกตั้งครับ
ตั้ง
เอาตัวออกตั้งมาครับ
นี่ก็ตั้งครับนี่ตัวออกตั้งนี่แหละครับนี่นี่
อืม
ตัวออกตั้งเนี่ยตัวนี้ก็ตั้งไว้คือกัน
ครับ
ก็ออก นี่ตัวนี้
เอาไทยเอาเลขไทยตัวที่ออกบ่ครับตั้ง
ครับแม่นครับเฮ็ดเอาเองผู้เจ้าก็เฮ็ดได้
อืม เป็นตัวเลขสูตรคำนวณเลขสี่ทิศ
ครับเนี่ย
ครับคุณพ่อไม่ห่วงเนาะ
บ่
ไม่ห่วงก็ขอทำให้ดูเลยงั้น
บ่ ครับบ่หวงแล้วจักหวงไปยัง
เออพอทำแล้ว
บ่หวงเด้ บ่หวงบอกไปเลย แม่นบ่แม่นนี่ตัวนี้
พ่อพ่อคำนวณเสร็จแล้วก็เขียนเขียนเป็นตัวเลยครับ เขียนเป็น
เอาจัง
ได้ได้
ตัวเลขออก
ซี่เลยครับ
ได้ได้ได้ตัวใดเนี่ยครับ
เขียนเขียนออกมาเลยครับผม
เออเออ
เขียนเขียนออกตัวเป็นตัวมากหลด
เขียน
กับตัวนี้ครับ
ออกเป็นตัวมาเลยครับผม
ตัวนี้ครับ
สามเก้าหนึ่งห้า
สามเก้ากับหนึ่งห้า
อ๋ออ๋อ
ได้แค่สองโต้ผมบอก
ครับท่านนะครับ
อ๋อแค่นี้
มีท่าน
สามเก้า
นะครับ
สาม
กับหนึ่งห้า
ตัวนี้มา
เก้ากับหนึ่งห้านะครับ
ตัวนี้วงวงให้หน่อยครับ
ฮะ
วงให้หน่อย
สามเก้ากับหนึ่งห้า
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขพ่อสมศักดิ์
ส่วนมากมันสิออกมาจังสิ
อ๋อ
เอ้ผมมาจังสิ
อืม
ไปยัง
นะครับ เห็นแล้วเอา
ครับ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 
พ่อลองทำ
พ่อสมศักดิ์งวดสิบหกตุลาหกสาม
นี่ครับตัวนี้บ่
ครับครับ
ตัวอันนั้นงวดที่แล้วมาครับห้าเก้านะ
ครับ
ห้าเก้าเป็นงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
มักสุดตัวใดก็พอมักสุดเลยนี่มักที่สุดเลยนี่
ฮะ มักสุดนี่นี่ครับนี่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 สาม
ใช่
อืม
เก้ากับสิบห้านี่
สามเก้ากับหนึ่ง
สามเก้ากับสิบห้า
เก้ากับ
ห้า
สิบห้าสามเก้ากับสิบห้า
หนึ่งห้า
อ๋อ
สามเก้ากับหนึ่งหาเนาะ
อืมอืม
สามเก้ากับหนึ่งห้า
ครับ
ให้
เห็นไหมครับ
มักจักเปอร์เซ็นต์ครับพอคิดว่าจักเปอร์เซ็นต์พอในในความคิดของพอจะให้ให้ได้จักเปอร์เซ็นต์ครับซับ
หกสิบพูดแล้วครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สูงสูงสูงครับหกสิบนี่ถือว่า
ครับ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ก็ให้
ให้สูงอยู่สูงอยู่ครับ
ให้ ให้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งห้ากับสามเก้า
สามเก้า ตัวที่พ่อมักที่สุด
ครับ
หนึ่งห้ากับสามเก้า
อืม
ก็คือสูตรคำนวณสูตรตัวเลขสี่ทิศ
อืมนะครับ
ครับ
เขาติดกันมาสองงวดงวดนี้งวดที่สามบ่พ่อในในอันนี้ตัวนี้งวดที่สามเนาะ
ครับครับอืม ครับ
ตัวนี้คืองวดที่สาม
ที่วงกลม
ที่วงกลมใบนะ
หนึ่งห้ากับสามเก้า
หนึ่งห้ากับสามเก้า
มักที่สุดนะครับ
มักที่สุด
ตัวเลขของพ่อก็ให้มีอยู่หกศูนย์ห้าเก้าสี่แปดเจ็ดสาม
ครับ
หกสองหนึ่งห้าสามเก้าศูนย์สี่เลขพ่อสมศักดิ์เนาะ
ครับ
ครับสำหรับเลขพ่อสมศักดิ์นะครับผมนะครับ
พ่อสมศักดิ์เลขสี่ทิศนะครับ สูตรคำนวณสี่ทิศ คุณผู้ชมครับ
ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับแฟนช่องนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดู
โอ้เห็นกันดีๆนะวันเนาะ
ครับ
<laughs> เห็นเห็นเห็นในในโทรศัพท์ป่ะครับ
ครับเป็นตัวในมือ
เห็นแต่ในโทรศัพท์เลย
ครับเออ
เออ
วานชิไว้ผู้มา
ว่าตรงนี้ผู้มาหาป่ะครับ
บอกครับอืม
พ่อโทรมาก็มาได้แล้วครับ
ครับ
มาเลย
เรื่องเรื่องเรื่องเบอร์โทรนี่พอบ่บ่ท่านได้ให้เนาะ
ครับ
บ่ท่านได้อยากสิให้เด้อบอกแฟนช่องนะครับว่าครับ
บอกครับมันถือก่อน
ครับ
เบอร์โทรนี่บ่ท่านได้ให้นะครับเด้อย้ำแฟนช่องทุกท่านนะครับผมถ้าท่านใดที่เข้ามาสอบถามเบอร์โทรพ่อสมศักดิ์ตอนนี้บอกเลยว่าครับว่าบ่ท่านได้ให้นะครับพอบอกนะครับว่าบ่ท่านได้ให้
ครับบ่ท่านได้ให้ครับถ้าถือจังที่ให้
ครับถ้าถึงจะสิให้เด้อสำหรับเบอร์โทรนะครับ
ทั้ง
เออ
ผม
ทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์บัญชีเนาะ
มันเบอร์บัญชี
เออ
เนาะพ่อ
เอออยู่บ่รู้จักอยู่ตัวหลายๆนี่ก็ได้รู้จักกันหมดอยู่
ครับผมนะครับ ครับผม
เออเออ
ครับเบอร์โทรพ่อไม่ให้แมันบ่
ครับ
บ่ให้ครับอ๋อ
ครับ
ยังบ่ท่านให้ครับสิให้อยู่แต่บ่ท่านให้ครับผม
ยังยังบ่ทันให้ ยังบ่ทันให้
สิให้อยู่แต่บ่ท่านให้เพราะว่าพอเพิ่นกับบ่ท่านอยากสิ
ขอกระดาษ
เปิดโตปานใดนะครับผมก็อยากสิให้ เอฟ ซี แฟนช่องนำไปลงทุนเมืองว่าตัวเลขของพ่อสมศักดิ์นะครับสิบหกตุลานี่นะครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณสี่ทิศเนาะพอเนาะ
ครับ
สูตรคำนวณสี่ทิศ
สูตรคำนวณสี่ทิศนะครับผมเข้าติดต่อต่อเนื่องกันมาสามงวดนะครับผมนะครับเราก็ตามให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเอฟ
นี่นะครับผมตัวเลข สูตรคำนวณตัวเลขสี่ทิศของพ่อสมศักดิ์นะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสาม
ซีนะครับผม
นี่นี่สุดนี่สุดวันที่สิบหกนี่
สูตรของวันที่สิบหกนี่บ่ครับนี่
เออนี่ครับนี่สุดที่หกแล้วนี่
แต่ว่าพ่อพ่อมั่นใจนี่เบอร์ไอ้ตัวไหนครับ
นี่พอ
สามเก้ากับสิบห้านี่แหละเนี่ย
สามเก้ากับสิบห้า
สามเก้ากับสิบห้า
อืม นี่นี่นี่
ตัวสามเก้าตัวนี้บ่ครับสามเก้า
ครับกับตัวนี้ครับ
กับสิบห้า
ครับ
นะครับสองตัวนี่ นี่มักที่สุดฟันธงให้เลยมันพอหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยมันพอนี่ครับในสองตัวนี่
ครับ ครับครับ ครับ
ในหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนี่ครับผม
สามเก้ากับสิบห้าเนาะ
สามเก้ากับสิบห้านี่ครับพอเราฟันธงให้เลยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ตัวเลขตัวเลขมีอยู่หกศูนย์ เจ็ดสามห้าเก้าสี่แปด หกสองหนึ่งห้าสามเก้าสี่ศูนย์แต่พอมั่นใจหนึ่งห้ากับสามเก้านะครับ
หนึ่งห้ากับสามเก้าครับ
ที่วงกลมไว้เนาะหนึ่งห้ากับสามเก้า
ตัวเลขก็บ่หลายหางนี่แหละ
บอ
บอกครับ
มันใจ
สวยสวย
ตัวเลข
จักเปอร์เซ็นต์
สวย
บ่หลายตัวเลขบ่หลาย
พอนี่
ผมว่าหกสิบแล้วครับเขาไม่มาเออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
พอมันลงมาแล้วเด้
อืม
บ่พ่อ
มันลงมาแล้วเด้เรียกอืมลงมาแล้ว
ลงมาแล้วบ่
งวด
อืมมันลงมาแล้ว
งวดที่แล้วถือหาเก้านะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
สูตรนี้
หาเก้าครับนี่
สูตรนี้
หาเก้าเขางวดที่
นี่หาเก้า
ใช่โอ้นี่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 ของงวดที่แล้วที่คำนวณมานี่เลข
แล้ว
ครับนี่ครับนี่นี่
สี่ทิศนี่ เข้าห้าเก้าเก้าห้า
ครับ ครับ
อืม
แต่วันนี้เครียดใดมันยังมาหาเก่าคือเก่าไหม นี่แต่มันต้องมาตัวนี้คือนี่
ครับ
มั่นใจหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ พอมันลงมาแล้วดิ
ลง
มันเข้ามาแล้ว แต่ว่าต่อไปก็จะเฮ็ดอยู่ดอกเฮ็ด ไว้ให้
แบ่งปันนะพ่อเนาะ
ทำมันเถอะ ครับ
แบ่งปัน
แบ่งปัน
อืม บ่ได้หวังหยังหลายดอกบอกกันซื่อๆอืม
หนึ่งห้าสามเก้า หกสองศูนย์สี่
ใครโทรมากก็จิบอกโทรไปหาบุญเด้อสิมันตัว
ครับผมเพราะว่าพ่อก็บ่ได้ให้เบอร์โทรเนาะ
ครับ
ครับยังบ่ทันปล่อยเบอร์โทรนะครับบ่ได้หวงเด้อครับเบอร์โทรแค่ว่าบ่ทันอนุญาตบ่ทันบ่ทันให้นะครับผมพอเราบอกว่าบ่ทันให้นะครับผม ครับเบอร์โทรนะครับ
พวกโรคปวดฝากเลยเด้อโรคปวด
ครับเว้ามึงพ่อ
ไปหาหมอบอบอเศร้า
อ๋อ
โรคอย่างหัว
ครับผม
นะ
โรคปวดปวดขา
โรคปวดโรคปวดนี่แหละโรคข้อเข้าข้อบวมมือซ่านิ้วล็อก
อืม
ตะคริวจับ มันที่ตายครับคือตัวนี้เด้อ
เอา
ตะคริวจับ
พ่อพ่อเคยเป็นแล้วบ่พ่อเขาจังได๋
ผมเป็นมาแล้วเด้
เป็นมาแล้วหายแล้ว
เออขายแล้วยังแต่เจ็บ
น่าจะเจ็บ
โรคเส้นก็มีโรคเส้นก็อยู่เบาหวานก็ลดลง
อืม อืม
กี่เจ็ดสิบไปได้ล่ะ
พ่อก็เฮ็ดพ่อเฮ็ดได้ไหมครับ
ได้ครับ
พอมียาดี
เออผมมีเฮ็ดได้อยู่ครับมาเลยครับแต่ว่าหัน
เฮ็ดดี
เฮ็ดไปหลายบ่ได้แล้วเขาจับไปอัน <laughs> ลงนรกเดี๋ยวให้ได้ใบซะก่อน
ครับ ครับให้ได้ใบก่อนเนาะครับ
ครับ
พอได้ใบอนุญาต
พอพอ
พอ
ก่อนเนาะ
คือผมสิไปพุ่นสิไปกรุงเทพอยู่
อืม
สิไปหาเพิ่นปันสุขออกให้อยู่
อืมให้
ปัญญาปันสุขไหม
พญาปันสุขออกให้รายการ
ครับแมนแมน เฮาต้องไปซอยพุ่นเด้เพราะว่าเฮาสิซอยคนไปเรื่อย
อืม อืม
คือเฮาได้ใบตัวมาเฮาก็สิซอยเลย
พอสิซอยคน
เออซอยหมายก็ว่ามีก็ได้บ่มีก็ได้
บ่มีตังก็ได้
มามันแต่มาหาก็ไปเลย
ให้แต่ว่ามาหานี่รักษาหมด
ครับ
รักษาหมดไม่
ซอยหมด
ไม่ได้
โอ
บ่ได้นวดเด้ครั้บบ่
คิดราคา
บ่ได้นวด
ได้นวด
มันเป็นยาบ่พ่อมันเป็นสมุนไพรมันเป็นลักษณะแบบใดที่พ่อ
ก็ คันสิกินสมุนไพรก็นำหมู่นี่เด้อ
อืมน่ะ
มีแต่มุนมุนไพ่หมดเลยบัดนี้
เออแม่นพุ่นหญ้าคา
สมุนไพร
ใบขี้เหล็ก
อ๋อ
ต้นใต้ใบ
อืม
ต้นสมนุ่มราชสีใบหญ้ากว้างหญ้าแคบอยู่นำนี่มีหลายเด้
อ๋อพ่อนี่เป็นหมอยาสมุนไพรเก่าตัวนี้
นำหมู่นี้มีแต่หญ้า เพราะว่าเห็นบ่งัวควายมันกิน
กิน
ช้างมันกินมันก็กินหญ้าเนาะ
ครับ
สิ่งใดมันกินนี่แสดงว่าเป็นว่ามันมันต้องใหญ่เด้
แสดงว่าพ่อแสดงว่าพ่อเป็นหมอยาแสดงว่าพ่อเป็นหมอยาก็
อืมคันสิ่งใดมันกินบ่ได้แสดงว่าเบียร์
พ่อก็เป็นหมอยา
อืม
อืม
ได้ฝากไว้แน่
แล้วสูตรหวยพ่อได้มาจากไหนสูตรหวยพ่อ
สูตรอันนี้ได้มาแต่โดนแล้วหันบ่เฮ็ดจักเทื่อ
มาจะโดน เรียนมาหรือเป็นยังไงพ่อ
บ่บ่เฮ็ดหมู่พวกบอกมาตั้งแต่สมัยใดพุ่น
สมัยตั้งแต่อายุน้อยๆ
หันบ่เฮ็ดจักเทื่อเออ
แต่น้อยๆ
ตั้งแต่ เป็นเบาอยู่
เป็นบ่าวอยู่
พอพอพอมาลองเห็ดเบิ่งตอนนี้มันมันเข้า
ครับนี่นี่ มันเข้าอยู่ครับครับอืม
ปวดแข้งปวดขาปวด
ปวดนี่มา แมนมาเลยครับ
ลักษณะการปวดนี่ปวดแบบใดปวดแข้งปวดขาปวดเอ็นปวดเส้นนี่บ่พอคือปวดลักษณะการปวด
ครับครับ เออพวกปวดนี่แหละหัวเข่าบวม
ปวดหัวเข่าบวม
นี่
ตามเส้นตามเอ็น
นี่เป็นนี่นี่
ปวดหลังเจ็บเอวหมู่นี่บ่พ่อ
ครับ พวก
อืม
พวกพวกมักที่สุดคือนี่นิ้ว
นิ้วล็อก
นิ้วล็อกนี่มือล็อกเป็นอยู่ว่ายับพวกนี้
อืม เป็นยำเนื้อเอ็นกระดิกเอ็น
แมน
อืมนี่นี่พอพอมีวิธีรักษา
เออ เออวิธีเฮ็ด
ครับมีวิธีรักษานะครับ
เออเป็นหยังคือ ต้องให้ผู้นั้นเฮ็ดได้พร้อมจังสิเศร้า
อืม
คันสิไปนวดซื่อๆเขียววัดน้ำมันนี่เขียววัดน้ำมันเขาบีบเอาห้องตายไป
อื ม
อืมอันนี้ต้อง มาสิบก็ซอยได้สิบเนี่ยเพราะว่าเฮาต้อง
อืม
ให้เขาเจ้าเฮ็ดนำ
ครับ
อืม เฮ็ดนำแมนเฮ็ด
ต้องให้เฮ็ดให้ปฏิบัติหมายถึงปฏิบัติให้ปฏิบัติให้คนที่มารักษานี่
เออ เออคนที่รักษาก็ต้องถือศีลครับอย่ากินศีล
ปฏิบัติ ถือศีลนำอืมถือศีลห้ามกินศีล
ส่วนมากคนเอาศีลไปจำเด้ครับ ไปจำศีล
อืมอืม
ออกมากินศีล
โอ้ให้กูจำนำหมดตัวนี้ให้กูจำนำหมดตัวนี้
แม่นตัวครับอืม แม่น
โอ
มันเบิดเนี่ยครั้บ
สมัยนี้
ห่าเนี่ย
ประเทศไทยก็แซ่บ
อืม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนี่แซ่บบ่ครับแซ่บ
อืม
เห็นว่า
ครับ
บ้านนี่สินหานี่ก็ว่าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาก็แซ่บครับเลยครับแซ่บทุกข้อ
อืม โอ
แซ่บทุกคนละ
้
แม่นแม่นบ่
ให้ให้ถือศีลห้ามกินศีล
แซ่บทุกข้อครับ อืมผมว่า อืมไปแล้วไปจำศีลออกมาเป็นกินศีล
ไปจำศีลเนาะ
คันว่าไปวัดจังซี่